สวัสดีครับเด็กๆนะครับ วันนี้ก็ครูไอซ์จะมาสอนนะครับในวิชาดนตรี นะก็จะมีเรื่องของนะครับ วันนี้ที่จะสอนก็คือเรื่องของเขบ็ต สองชั้นนะครับเขบ็ต สองชั้นนะ นะครับ ทั้งหลายแหล่นะครับจะดูทั้งตัวหยุดตัวอะไรแล้วนักเรียนคราวนี้มันมี ค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เรามาดูว่ามันค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง นะครับ ค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่หมายความว่าถ้าเราจะทำเป็นหนึ่งจังหวะนั้นนักเรียนหนึ่งจังหวะเราต้องใช้ตัวเขบ็ต สองชั้น ทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย สี่ตัวนั่นเองนะครับสี่ตัวจะได้เท่ากับหนึ่งจังหวะนะครับ อ่ะวิธีการดูนะนักเรียน อ่ะเราต้องดูก่อนของเขบ็ตหนึ่งชั้นก่อนนะครับเขบ็ตหนึ่งชั้นเนี่ยมันจะแตกต่างจากตัวดำยังไงบ้าง ก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เรียกว่าหางนะครับอ่าใครจะเรียกว่าแง่งหรือใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆศัพท์ของดนตรีมันคือหางของโน้ตนะนักเรียน อ่ะดูนะครับหางของโน้ตนะครับของเขบ็ตหนึ่งชั้นจะมีแค่หางเดียว นะครับ ซึ่งเหมือนกันครับตัวหยุดนะครับตัวหยุดของเขบ็ตหนึ่งชั้นก็จะมีแค่หัวเดียวเช่นกันนะครับ อ่าทีนี้มาดูของสองชั้นก็จะมีหาง นะครับ หางเนี่ยสองชั้นเหมือนกันนะครับ หางสองหาง หัวสองหัว เหมือนกัน อืมนี่คือเรื่องของเขบ็ต สองชั้นนะนักเรียน อ่ะทีนี้ครูไอซ์มีคำถามมาถามนะครับครูไอซ์จะรับเวลาแค่ ห้าวินาทีครูถามว่า เขบ็ต สองชั้นนะครับแปดตัวได้กี่จังหวะอ่าลองตอบมาในใจกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า นะครับเขบ็ต สองชั้นแปดตัวเมื่อกี้นี้จะได้เท่ากับ สองจังหวะเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าสี่ตัวมาได้เท่ากับหนึ่งจังหวะนั่นเอง อ่าทีนี้ใครงงก็ย้อนดูเอานะครับ อ่าคราวนี้ต่อ อ่าถ้าเขียนเป็นตัวเดียวๆนะนักเรียน ถ้าเราเขียนเป็นตัวเดียวๆนะครับ อ่า เราก็จะเขียนอย่างนี้เหมือนกันเลยเราจะเขียนเหมือนกับเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับแต่ว่าเราแค่เติมหางลงมาฟึบ อีกอันหนึ่งนะครับมันก็เป็นเขบ็ต สองชั้นแล้วแต่เมื่อไหร่ที่มันรวมกลุ่มโน้ตนะครับคำว่ารวมกลุ่มโน้ตหมายความว่าที่มันอยู่ที่สี่ตัวหรือสองตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากจะเจอแค่สี่ตัวนะครับของเขบ็ต สองชั้นสองตัวก็เจอบ้างนะครับอ่าเนี่ยครับเราก็จะรวมกลุ่มโน้ตกันแบบนี้เขียนหางติดกันเลยเหมือนกับตัวเขบ็ตเลยครับ อืม ตอนนี้ต่อนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเดี๋ยวน่าเบื่อ นี่ อ่า นี่ฮะ อันนี้คือแบบฝึกหัดที่เราต้องทำกันนะครับ นักเรียน อันนี้เราก็จะพูดถึงเขบ็ต สองชั้น นะ อ่า จะมีตัวเขบ็ตสองชั้นแล้ว แล้วเราก็ไปใส่พวก time signature เหมือนเดิมเลยนะครับ ที่ครูไอซ์เคยสอนในคาบของซูมไปแล้วเนาะ อ่า ว่าแต่ละข้อเนี่ยได้มีจังหวะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวครูไอซ์ก็จะส่งรูปอันนี้ไปให้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ ฟังทำเฉพาะฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะครับ อ่าหวังว่าจะไม่เยอะเกินไปนักเรียนแค่ห้าข้อเอง นะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องดูนะครับ ก็คือ ตัวหยุดพวกนี้นะครับ มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่าตัวหยุดพวกนี้นะครับอ่า ต้นคลิปเนี่ยหวยมีบอกอยู่แล้ว นะครับผมอ่าดูนะครับ ดูตัวปะจุดให้ดีนะนักเรียน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ